รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจครับผมในการทำงานทำธุรกิจนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตให้ร่ำรวยทั้งรวยเงินทองและรวยความสุขนะครับ กับผมครับ Gun Napat อินใจเอื้อ พิธีกรหน้าใหม่ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผม วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแรกเลยนะครับ ผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณหมอโมฮันครับ โมฮันศกภูเขียวนะครับผมซึ่งเป็นทันตแพทย์
เป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งในสมัยยุค เก้าสิบครับผม
ชาวชัยภูมินะครับที่จบคณะทันตแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเปิดคลินิกทันตกรรมนะครับผมเป็นทันตแพทย์โมฮันที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็นทั้งหมอฟันและเป็นทั้งหมอลำทำงานรักษาคนไข้ สวัสดีครับ คุณหมอโมฮันครับ
สวัสดีครับน้องกันครับ
ขออนุญาตถามด้วยความเคารพเลยครับพี่ ร้องเพลงเยอะขนาดนี้เนี่ย พี่หมอได้รักษาคนไข้บ้างไหมครับ
<laughs> ถ้าน้องทุกเคสมีหลายคนถามมาว่าเนี่ยหมอโมฮันคงจะได้ทำฟันบ้างหรือเปล่าร้องเพลงทั้งวี่ทั้งวันหรือเปล่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นเราก็ดูสถานการณ์คือคนไข้ของเราก็แค่แรกแค่สุดท้ายหรือแค่ช่วงที่เราล็อกเวลาให้อันนี้ได้ร้องได้ฟังครับ
ก็ประมาณว่าพี่หมอเนี่ยเลือกร้องเพลงให้กับคนไข้ที่อยากจะร้องให้ฟังนะครับ แล้วก็ดูว่าคนนี้สามารถร้องได้ไหม หรือว่าดูอารมณ์ตัวเองด้วยว่าคนไข้คนไหนที่สามารถร้องให้ฟังได้ใช่ไหมครับ
คือเราก็จะดูคนนะไม่ใช่ไม่ใช่คุยผังจะไปร้องเพลงให้เขาฟังนะ แล้วจะถามก่อนเลยนะว่ามามาที่เนี่ยด้วยเหตุผลใดอ่ะหรืออยากมาเจอหมอหรืออยากจะมาฟังเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็ถามกันไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วเธอนอนลงแล้วฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังไม่ใช่
ใช่อะเพราะว่าสมมุติว่าหากรากฟันอักเสบหรือว่าถอนฟันคุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคงไม่มีคนไข้คนไหนอยากฟังนะครับ อารมณ์แบบว่าใจจะขาดแล้วเอ้ยอะไรเงี้ยนะไม่น่าจะได้นะพี่หมอเนาะ เคยมีคนไข้คนไหนน้อยใจบ้างไหมครับที่พี่หมอไม่ร้องเพลงให้ฟัง
ใช่บางคนมามีนะทำเสร็จแล้วเราลืมถามอันนี้พูดตรงๆบางบางเคสเราก็ลืมถามด้วยความรีบร้อนพอเดินออกไปกำลังจะออกจากห้องสวัสดีครับคุณพ่อครับคนไข้หันมา นึกว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงจากคุณหมออ้าวคุณพ่อขอโทษไม่ได้ลูกไม่รู้ว่าพ่ออยากมาฟังเพลงดังนั้นโอกาสหน้านะครับวันนี้คนไข้เต็มคนไข้แน่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าแต่ว่าแดนเซอร์ที่เห็นข้างหลังเมื่อสักครู่เนี่ยครับเป็นใครล่ะครับ
คือจริงๆอ่ะแดนเซอร์คือน้องในคลินิกนี่แหละก่อนคัดเลือกเข้ามาเนี่ยเรามีเราต้องมีเงื่อนไขหนึ่งคือเธอฟ้อนรำได้แล้วเขาก็ดูมีความสุขดีนะเวลาเวลาทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ
แล้วก็ทราบมาว่า พี่หมอร้องเพลงปุ๊บเนี่ยมีทิปจากคนไข้ด้วยจริงหรือเปล่าครับ
อันนี้มีประจำมีเรื่อยๆนะครับให้มากบ้างน้อยบ้างนะครับมีมากสูงสุดถึง ห้าพัน เลยนะ
และเพลงส่วนใหญ่ที่พี่หมอร้องเนี่ยเป็นเพลงแนวไหนครับ
เป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งในสมัยยุค เก้าสิบ ครับผม
ทราบมาว่าลูกค้าต่างชาติก็เข้ามาด้วยใช่ไหมครับแล้ว ได้ข่าวว่าชาวต่างชาติเนี่ยชอบพี่หมอร้องหมอลำมาก
บางคนบอกว่า สี่สิบ ปีฉันอยู่ที่สวีเดน สามสิบ ปีฉันอยู่ออสเตรเลียฉันไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้เขาประทับใจมากฉันจะกลับมาหาคุณอีก
ผมถามตรงๆนะครับพี่หมอ ถ้าให้เลือกได้ระหว่างการเป็นทันตแพทย์กับการเป็นนักร้องเนี่ยพี่หมออยากเป็นอะไรมากกว่ากัน
เออพูดตรงๆคือความฝันตอนแรกอยากเป็นนักร้องอ่าแต่บังเอิญว่าแม่บอกว่า <laughs> อยากให้มาสอบเรียนสายเนี้ยสายทางแพทย์ทางหมออะไรเงี้ยเราคิดว่าในสิ่งที่เราชอบมันต้องทำให้มันแมทกันให้ได้ และเราก็ได้ทำ
ก็ถือว่าโชคดีของพี่หมอนะครับผมที่ สามารถทำสองอย่างในเวลาเดียวกันได้คืออย่างผมเนี่ยตอนเด็กๆผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยก็ แม่เคยอยากให้สอบทันตแพทย์เหมือนกันแต่โชคดีที่ว่าผมสอบไม่ติดนะครับก็เลยได้เป็นนักร้องอย่างเดียวทำอย่างเดียว พี่หมอมีอะไรอยากฝากถึงคนไข้ที่อยากนัดมาทำฟันกับพี่หมอหรือว่าอยากฟังเพลงพี่หมอสดๆบ้างไหมครับ
สำหรับท่านที่ได้รับชมรายการนี้นะครับหากว่าอยากจะมาทำฟันนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะยินดีต้อนรับนะครับสามารถติดตามเข้าไปที่เพจคลินิกทันตกรรมทันตแพทย์โมฮันได้นะครับนะครับสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านและกรุณาบอกด้วยนะว่าอยากฟังหมอร้องเพลงเราจะได้จัดเวลาให้ถูกถ้ามาแล้วไม่ได้ฟังไม่ว่ากันนะ
ก็สำหรับผมนะครับในอนาคตถ้าเกิดว่าผมมีปัญหาเรื่องของการทำฟันหรือว่าปวดฟันอะไรเงี้ยผมจะพยายามไปหาพี่หมอโฮให้ได้นะครับไปฟังพี่หมอร้องเพลงเสียงสดๆสักครั้งในชีวิตนะฮะเป็นฟันผุให้รีบบอกหมอฟัน แต่ถ้าเป็นแฟนกันให้รีบบอกเรานะจ๊ะ เรื่องต่อไปนะครับจะพาทุกท่านไปดูกับคาเฟ่ที่สวยงามอลังการมากๆนะครับทุนสร้างเนี่ยสูงถึงเป็นร้อยล้านเลยนะครับแต่ว่าชื่อคาเฟ่ของเขาเนี่ยแปลกมาก ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือมีชื่อเก๋ไก๋ว่าตัวเงินตัวทองคาเฟ่ครับหรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าตัวเฮียตั้งอยู่ที่ซอยบางกระดี สี่สิบสาม นะครับพระรามสองบนเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับทุนสร้างสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เราจะมาคุยกับเจ้าของคาเฟ่นะครับคุณแสงธรรมตระกูลไพศาลหรือว่าพี่โบ้ในวัย ห้าสิบห้า ปีครับที่เปิดตัวเงินตัวทองคาเฟ่มาแล้ว หก เดือนด้วยกันนะครับผม และตอนนี้ครับก็ได้รับฉายาใหม่เรียบร้อยแล้วว่าเฮียเฮีย สวัสดีครับเฮียเฮียเอ้ยขออนุญาตผมขออนุญาตเรียกว่าพี่โบดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเป็นการ ไม่น่ารักกับพี่พี่โบนะครับผมขออนุญาตถามถึงที่มาที่ไปของตัวเงินตัวทองคาเฟ่ครับว่าทำไมถึงได้ตั้งชื่อนี้ครับ
ที่ไปที่มาก็คือตัวผมเองนะฮะนะช่วงประมาณช่วงโควิดพอดีเรามีที่ดินอยู่นะฮะเราก็เลยอยากทำร้านตัวร้านคาเฟ่ในขณะที่โอเคมาพัฒนาที่ดินนะฮะบังเอิญน้องน้องตรงตัวเงินตัวทองเดินออกมา เราก็เห็นทุกวันแหละฮะมีอยู่วันหนึ่งเห็นเจ้าตัวใหญ่เดินออกมาก็ต่างคนต่างก็มองหน้ากันก็เอ๊ะเราก็รู้สึกว่าเขาหล่อตอนในขณะที่โอเคเขาไปแล้วเราก็นั่งสวยดีนะนั่งตั้งตั้งชื่อร้านก็เลยดีดีเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พี่โบครับแล้วมีคนค้านไหมครับว่าทำไมถึงแบบตั้งชื่อนี้ทำไมไม่ตั้งชื่ออื่นมันแบบว่าไม่เป็นมงคลหรือเปล่ากับร้านอะไรเงี้ยครับ
ก็ก็มีหุ้นส่วนนะครับมีพี่เขาเขาบอกเฮ้ยจะเอาชื่อนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเราเองเราก็บอกว่าเราอยากได้ชื่อนี้จริงๆแล้วเป็นชื่อมงคลนะฮะ ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินก็คือตัวเงินมีแน่ๆแล้วตัวทองมาแน่ๆละนะฮะสองสองก็คือลูกค้าจำง่ายมาก
อยากถามว่าพี่โบเนี่ยนะครับมีแรงบันดาลใจในการสร้างคาเฟ่แบบนี้เนี่ยมาจากไหนครับ
บังเอิญแฟนผมนะฮะนะฮะเขาเขาพาผมไปพักผ่อนที่ที่พัทยาไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะฮะโอ้โหทำด้วยไม้ไผ่หมดเลยก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาดัดนะฮะคงตัวตึกเราเนี่ยนะทั้งตึกเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะฮะคุณกันเชื่อไหมเอาไปสิบสิบคันรถเลยนะสิบล้อเนี่ย
แล้วที่ร้านตัวเงินตัวทองคาเฟ่เนี่ยนะครับมีเมนูไหนที่สื่อถึง ตัวเงินตัวทองบ้างไหมครับ
โอเคร้านเรามีไข่เหี้ยนะนะไข่เหี้ยเนี่ยนะเราก็ทำขึ้นมาเนี่ยวันละประมาณร้อยชุดแต่ถ้าวันหยุดจะประมาณก็สองสามร้อยชุดแต่มาตอนช่วงเที่ยงก็หมดแล้วฮะ
ครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมตัวเงินตัวทองคาเฟ่นะครับหรือว่าอยากจะไปพูดคุยกับเฮียเฮียนะครับแล้วก็ชิมเมนูเด็ดของเขาก็คือขนมไข่เฮียเนี่ยก็สามารถไปได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับจะมาพูดถึงคุณครูที่มีฉายาว่าคุณครูแว่นดำครับเป็นคุณครูที่รักในเสียงเพลงนะครับผมแล้วก็นำเสียงเพลงเนี่ยมาผสมผสานในการสอนกับนักเรียนครับผม มิวสิกวิดีโอที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่ได้เป็นของศิลปินหน้าใหม่แต่เป็นของคุณครูชาตรีบุญมีหรือครูแว่นดำ วัย สี่สิบสอง ปีครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดตรังคภูมิพุทธาวาสเป็นโรงเรียนเก่าแก่อายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกันตังอำเภอกันตังจังหวัดตรังคุณครูแว่นดำทำมิวสิกวิดีโอและใช้บทเพลงเพื่อช่วยในการสอนนักเรียนให้นักเรียนจดจำบทเรียนวิชาภาษาไทยได้ง่ายขึ้น สวัสดีครับผม Gun Napat นะครับคุณครู อยากทราบว่าครูแว่นดำเนี่ยมีการนำบทเพลงนะครับผมมาใช้ในการทำมิวสิกวิดีโอประกอบการเรียนการสอนเนี่ยมาจากไหนครับ
แนวคิดก็คือมาจากความสุขเลยครับเพราะผมคิดว่าการที่เด็กๆเขาชอบร้องเพลงเนี่ยนะครับมันทำให้เขามีความสุขแล้วก็เพลงเนี่ยนะครับเด็กเขาร้องรอบสองรอบเอ๊ะทำไมเขาจำได้นะจำเนื้อหาอะไรได้ไปหมดเลยผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเอาเพลงกับเนื้อหา วิชาภาษาไทยที่มันยากๆเนี่ยนะครับมารวมกันมันจะเกิดอะไรขึ้นก็กลายเป็นสนุกสนานเฮฮาเลยครับผมเรียนไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
โอ้โหและทราบมาว่าเด็กๆเนี่ยสนุกจัดเลยใช่ไหมครับผมถึงขั้นว่าต้องวิ่งตามคุณครูมาสอนเลยใช่ไหมฮะ
ผมวิ่งมาเลยครับวิ่งมาคุณครูถึงชั่วโมงแล้วนะคุณครูวันนี้มีมีมีเรียนวิชาของคุณครูนะอย่าลืมรีบไปสอนนะอะไรประมาณนี้ครับ
คุณครูครับผมอยากทราบว่าการที่เด็กๆเนี่ยนะครับผมมีความสุขในการเรียนมีการอยากเรียนกับคุณครูเนี่ย ครูว่ามันมีผลต่อเด็กยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าโรงเรียนการเรียนรู้เนี่ยครับถ้าเริ่มต้นจากความสุขเนี่ยมันไปได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กๆเขามีความสุขไปกับการเรียนรู้เนี่ยมันทำให้เขาเรียนง่ายขึ้นนะครับสมองบางทีมันไม่ต้องการอะไรที่มันยากๆนะครับสมองต้องการอะไรที่มันคล้องจองคล้องใจคราวนี้การใช้เพลงเนี่ยมันก็จะทำให้สามารถเข้าใจเนื้อหาจดจำหลักการหลักภาษาอะไรยากๆได้ง่ายขึ้นครับ
แต่เอาจริงๆนะครับครูผมได้เห็นคลิปจากคุณครูที่ครูสอนเด็กๆเนี่ย ผมเองอยากกลับไปเป็นเด็กให้ครูสอนเลยนะครับ ดูคุณครูแว่นดำมีความสุขในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับผมแต่ทราบมาว่าสาเหตุที่คุณครูแว่นดำเนี่ยต้องใส่แว่นเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาด้านสายตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นผู้พิการทางการมองเห็นครับประเภทสายตาเลือนลางครับผมแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่บ้างนะครับผมยังสามารถที่จะสอนเด็กทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้ครับ
ครับก็อยากให้คุณครูแว่นดำนะครับช่วยให้กำลังใจกับอาชีพครูที่รู้สึกท้อแท้ในอาชีพนี้หน่อยได้ไหมครับ
เชื่อว่าถ้าใครรู้สึกว่าวิชาชีพครูเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ไม่มีความสุขเป็นวิชาชีพที่ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นวิชาชีพที่ โดนด้อยค่าให้มาดูเพจนี้ครับแล้วจะเห็นว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความสุขเป็นอาชีพที่ได้บุญนะครับและโรงเรียนเนี่ยมันคือบ้านหลังที่สองนะครับมาทำโรงเรียนให้เป็นบ้านเป็นสถานที่แห่งความสุขของเด็กๆของเราด้วยกันนะครับให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศไทยครับทำให้เด็กๆของเรามีความสุขเมื่อเขามีความสุข ในตอนที่เขาเป็นเด็กเมื่อเขาเติบโตขึ้นเขาก็จะมีความสุขช่วยกันทำให้ประเทศชาติของเรามีความสุขได้ครับผม
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าครูไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุดแต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะครูครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับรายการที่จะให้ทุกคนนั้นได้มาสร้างแรงบันดาลใจนะครับผมแล้วก็มาเห็นถึงว่าแต่ละคนนั้นสามารถรวยได้ด้วยอาชีพที่สุจริตนะครับผม แปดโมงสิบห้า ครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ